พิธีกรนะคะ งานเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะณไร่นาสวนผสม ท่านกำนันวีรชัยก้องพนาไพศาลนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอพบพระนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นะคะ กล่าวทักทายสื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมงานรวมถึงแจ้งถึงสถานการณ์เรื่องอะโวคาโดในขณะนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ใครวางยา วางยาในอำเภอแล้ว
ครับก็ขออนุญาตสวัสดีทักทายพี่น้องสื่อมวลชน ที่ทุกแขนงนะครับที่เคารพรักรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมอำเภอพบพระของพวกเราในวันนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันดีที่พวกเราได้มาร่วมกันแถลงข่าวในเรื่องของการจัดงานเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเรียนอย่างนี้ว่า เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับซึ่งมีท่านนายกวิชิตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาได้ช่วยกันคิดแล้วก็เชิญชวนพวกเราพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอะโวคาโดมา ร่วมกันคิดแล้วก็โดยมีท่านเกษตรจังหวัดด้วยนะครับมาช่วยพวกเราคิดว่า อะโวคาโดเป็นผลไม้พื้นเมืองของพวกเราแล้วก็ อยู่กับพบพระมานาน แล้วก็ มีผลผลิตเป็นจำนวนมากก็ได้คิดว่าเออเราควรจะส่งเสริมแล้วก็มาจัดงาน เทศกาลอะโวคาโด ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับก็ ต้อง ยินดีต้อนรับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ มีอะไรต่อไหมหรือว่าจะให้เราพูดต่อเลย
ให้ท่านนายอำเภอพูดต่อถึงสถานการณ์เรื่องอะโวคาโดเลยค่ะ ในขณะนี้เลยค่ะ
เอาโอเค ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า อำเภอพบพระเราเองนะครับมีพี่น้องเราซึ่งทำการเกษตรเป็นจำนวนมากนะครับแล้วพืชหลัก ผลไม้หลักส่วนอันหนึ่งก็คืออะโวคาโด ซึ่ง ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีรวมถึงพี่น้องสื่อนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ทราบดีว่า อะโวคาโด มีสรรพคุณ มีสิ่งดีๆอยู่ในตัวของเขาเองนะครับนั่นคือ ไขมันไขมันต่ำที่จะเข้าไปช่วยดูแลรักษาสุขภาพของพี่น้องทุกท่าน และวันนี้เองด้วยความตั้งใจของท่านนายกแล้วก็ท่านเกษตรจังหวัดรวมถึงศูนย์วิจัย เกษตรพื้นที่สูงนะครับร่วมกันนะครับกับพี่น้องเกษตรกรในการจัด งานเทศกาลอะโวคาโด ของตำบลรวมไทยขึ้น ซึ่งในพื้นที่ของตำบลรวมไทยเองหรือหรือทั้งห้า ห้าตำบลของพระเนี่ยมีพี่น้องเราประมาณสักประมาณสองร้อยกว่ารายนะครับที่มีการปลูกอะโวคาโดมีพื้นที่ประมาณพันกว่าไร่ซึ่ง ในช่วงแรกๆที่พวกเราเริ่มกันก็เป็นเรื่องของการใช้เมล็ดในการเพาะพันธุ์ซึ่งก็ได้มีการช่วยเหลือจากศูนย์วิจัยเกษตรทางพื้นที่สูงในเรื่องของการวิจัยแล้วก็มาพัฒนานำเทคโนโลยีเข้ามาในการปลูกนะครับทำให้ผลผลิตของอะโวคาโดในพื้นที่ของพระรวมไทยเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีแล้วก็สามารถ เข้าไปในตลาดแล้ววันนี้เองผมเรียนอย่างนี้ว่าด้วยความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระนะครับท่าน ตลาดในการรับอะโวคาโด เป็นตลาดที่กว้าง แล้วก็ยังมีความต้องการอีกมากนะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าอะโวคาโดมีสรรพคุณพิเศษในการช่วยเหลือในเรื่องของการลดไขมันที่ไม่ดีนะครับตัวอะโวคาโดเองมีไขมันดีอยู่ในตัวเขานะครับถ้าพวกเรา ผมก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับให้ทานกันเยอะๆนะครับมีความมันละมุนหอมนะครับแล้วถ้าเกิด ได้กรุณาช่วยกันแนะนำแล้วก็ช่วยกันไปประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องเราเองนะครับในตำบลรวมไทยพัฒนาคีรีราษฎร์ในอีกสามตำบลของพวกเราเนี่ยได้มีแรงนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราจะเริ่มจัดกันก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามา ชม ชิมแล้วก็มาช็อปกันนะครับผมเรียนว่า มีสินค้ารวมถึงกิจกรรมหลายๆอย่างในกิจกรรมที่ท่านนายกเองเดี๋ยวคงท่านนายกคงจะพูดรายละเอียดให้พวกเราได้ทราบนะครับเอาย้ำอีกทีครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมถึงวันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคมนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอพบพระนะคะ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านเกษตรจังหวัดตากนะคะนันจันทิราบวรรัตนสุภาชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะในการจัดงานวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาเนี่ยนะคะ เราก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะตามที่เราก็มีคณะทำงานแล้วเราก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันหลายหน่วยงาน นะคะเพื่อให้การจัดงานอะโวคาโดครั้งนี้ดีที่สุดนะเราจะมีการประกวดสายพันธุ์ต่างๆของอะโวคาโดนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่เป็นเชิงพาณิชย์นะคะก็อยากจะฝากขอเชิญพี่น้องที่ปลูกอะโวคาโดจากในจังหวัดตากนะคะจังหวัดจังหวัดตากนะคะรอบนี้เราจะขอเป็นแค่จังหวัดตากก่อนนะคะแต่ละอำเภอสามารถส่งอะโวคาโดเข้ามาร่วมประกวดได้นะคะ แล้วก็เนื่องจากอะโวคาโดเนี่ยเป็นตัว จังหวัดตากเราส่งเสริม เนื่องจากเรามีโครงการเกษตรเชิงพื้นที่นะคะที่จะพัฒนาในเรื่องของสายพันธุ์ ในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของการจำหน่าย รวมทั้งในเรื่องของเอ่อการดูเนื้อผลในเรื่องของก่อนก่อนการเก็บเกี่ยว ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยปลูกตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกแล้วให้ เกี่ยวนี่ก็มีความสำคัญ ซึ่งบางคนเนี่ยมามาช็อปนะคะที่ตลาดมูเซอร์เนาะก็มาเจอเลือกเจออะโวคาโดที่ยังแก่ไม่จัดนะคะทำให้ซื้อไปแล้วก็จะมี ค่อนข้างเยอะ แต่ในอำเภอพบพระของเราเองเนี่ยเราจะเป็นอะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์ นะคะเราก็มีการรวบรวมกลุ่มที่เป็นอะโวคาโดแปลงใหญ่นะคะแล้วก็ เป็นอะโวคาโดเชิงพื้นที่ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะเราก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของการวิจัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ แล้วก็อะโวคาโดก็เป็นหนึ่งในห้าโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะดำเนินการส่งเสริม ก็คิดว่าแนวโน้มอะโวคาโดของอำเภอพบพระเนี่ยนะคะการจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราก็อยากให้ครั้งแรกเนี่ยประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราจัดมาทุกๆกิจกรรมเนี่ยนะคะ ก็เป็นทั้งกิจกรรมบันเทิงนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะแล้วก็กิจกรรมที่ให้ความรู้ โดยเฉพาะเราจะมีการ แนะนำในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเสียบยอดเนาะจากทางเกษตรที่สูงของกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะคะมาให้ความรู้ แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็อำเภอก็จะมีการจัดนิทรรศการในเรื่องของการทำงานเกษตรเชิงพื้นที่ ซึ่งเราเน้นอะโวคาโดเป็นหลักนะรวมทั้งมีการพัฒนาเรื่องการตลาดนะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะประชาชนนะคะแล้วก็ผู้ที่ติดตาม เฟซบุ๊ก ของสำนักงานเกษตรจังหวัด หรือทางสำนักงานเกษตรอำเภอรวมทั้งของท่านนายอำเภอด้วยนะคะเราก็ช่วยกันแชร์ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์กันออกไปเพื่อที่จะ ให้งานเนี้ยเป็นงานประจำปีของอำเภอพบพระเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดตากนะคะ อย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดตากได้ พูดไปนะคะว่าในกิจกรรมของงานเทศกาลอะโวคาโดเราจะไม่ใช่มีแค่งานบันเทิงรื่นเริงเราจะมีงานเสวนาทางวิชาการด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายกวิชิตอำเภอลุงโลดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา แจ้งถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะจัดภายในงานวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านนายอำเภอนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมนายวิชิตอำพงโรจน์นะครับ นายกอบตรวมไทยพัฒนานะครับซึ่งการจัดงาน อะโวคาโด อำเภอพบพระนะครับก็ จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับให้ผู้ที่มาเข้าชมสวนแล้วก็ชม งานนะครับได้เข้าชมกันนะครับซึ่งก็จะมีนิทรรศการนะครับความรู้ด้าน อะโวคาโดนะครับจาก ภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้ ประกอบการนะครับกับ เกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ ประกวดผล อะโวคาโดนะครับ ซึ่งก็จะมีหลักเกณฑ์หลายๆอย่างที่คณะกรรมการนะครับได้ กำหนดไว้นะครับแล้วก็แข่งขันแปรรูป จาก อะโวคาโดนะครับทั้งเป็น อาหารคาว อาหารหวานนะครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะมาลงทะเบียนแล้วก็ ร่วมแข่งขันกันได้นะครับแล้วก็จะมีแข่งขันกัน รับประทาน อะโวคาโดนะครับให้ไวที่สุดนะครับว่าใครจะทานได้เยอะแล้วก็ได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ทั้งเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬาสากลสองชนิด มีเปตองกับฟุตซอลนะครับ โอเพ่นนะครับก็ใครที่มี ความสนใจในด้านกีฬาก็มา รับชมได้นะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันในชกมวยไทยแล้วก็มวยคาดเชือก ในภาคกลางคืนนะครับแล้วก็จะพบปะร้านจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรโดยเฉพาะอะโวคาโดแล้วก็ทุเรียนนะครับ แล้วก็สินค้าการเกษตรของอำเภอพบพระนะครับ จะพบกับการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของพื้นที่นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรนะครับที่ มีความสนใจแล้วก็มีพืชผลทางการเกษตรนะครับก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนเพื่อที่จะมาจัดบูธแล้วก็ขายสินค้าได้นะครับ หน้าที่อบต.รวมไทยพัฒนานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มีความสนใจงานก็มาเที่ยวชมได้นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับซึ่ง งานอะโวคาโดพบพระนั้นเราก็จะจัดเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีผู้ชมแล้วก็เกษตรกรที่ผู้ที่สนใจนะครับมาเยี่ยมชมในงานเป็นจำนวนมากนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณ พระคุณท่านนายกวิชิตนะคะเอ่ออย่างที่นายกบอกไปแล้วกิจกรรมเรามีหลายอย่างมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเอ่อรื่นเริงหรือว่าเป็น เสวนาทางวิชาการนะคะสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ไม่ว่าเกษตรกรหรือหน่วยงานราชการที่มาร่วมงานเทศกาลอะโวคาโดในครั้งนี้นะคะว่าท่านจะได้รับประโยชน์ครั้งนี้อย่างไรบ้างขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ศักดาบุญบุญสังวานนะคะเกษตรที่ส่งจังหวัดตากค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับ สำหรับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรนะครับ ซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ชื่อเต็มเราคือศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรนะครับจังหวัดตากนะครับมีวงเล็บว่าเกษตรที่สูงนะครับ ในงานนี้นะครับเราก็จะนำนิทรรศการนะครับนำ ความรู้ด้านการผลิตนะครับการปลูกการปฏิบัติดูแลรักษานะครับการป้องกันโรครวมถึง การนำผลผลิตนะครับมาแปรรูปเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ พี่น้องเกษตรกรและก็ นักท่องเที่ยวนะครับจะได้ชมนิทรรศการของศูนย์นะครับซึ่งศูนย์เราก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลรวมไทยนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรและนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับได้มาเที่ยวนะครับชม และก็ชอบใช้นะครับสินค้าเกษตรของอำเภอพบพระของเรานะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.ศักดานะคะก่อนที่เราจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนซักถามนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอพบพระนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์อีกครั้งหนึ่งขอความร่วมมือสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์การจัดงานในครั้งนี้ให้กับเกษตรกรและผู้สนใจได้รับทราบขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตท่านได้กรุณา ไปเชิญชวนพี่น้องเรานะครับไม่ว่าในอำเภอพบพระหรือในจังหวัดตากทั้งเก้าอำเภอรวมถึงพี่น้องจังหวัดข้างเคียงของพวกเราหรือพี่น้องกรุงเทพที่มีความสนใจในอะโวคาโดอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่า เป็นพืชที่มีสรรพคุณที่ดีนะครับมี ไขมันที่ทรงคุณค่าที่สามารถบำรุงร่างกายให้ท่านเองมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ ทานแล้วไปตรวจไขมัน ไปพบว่าไขมันตัวเองดีขึ้นเป็นไขมันดีเข้ามาสู่ตัวเองมากขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราพี่น้องชาวอำเภอพบพระท่านเกษตรจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนารวมถึงท่านพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของพวกเราเองมีความตั้งใจเป็นอย่างสูงนะครับที่ ร่วมกันจัดกิจกรรมวันอะโวคาโดเป็นครั้งแรกของอำเภอพบพระนะครับก็อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องเราให้มาเที่ยวงานในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ที่ สำนักงานอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา ใน ช่วงวันเวลาที่ผมได้กรุณาเรียนไปแล้วนะครับก็เชิญชวนครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอพบพระนะคะในโอกาสนี้สื่อมวลชนท่านใดมีข้อ